ดาดฟ้ารั่วซึม ระเบียงรั่วซึม แก้ง่ายๆด้วยวิธีนี้ค่ะ จุดนี้เป็นจุดรับน้ำที่เป็นพื้นที่รับน้ำฝนโดยตรงนะคะ มีโอกาสน้ำท่วมขัง และรั่วซึมเข้าไปยังบริเวณภายในบ้านของเราได้ ดังนั้นการทำกันซึมจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรละเลย วันนี้ฝนพามาดูวิธีทำกันซึมกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คือเริ่มด้วยการทำความสะอาดพื้นผิวให้ดี ไม่ให้มีฝุ่นคราบสกปรกตะไคร่ราดำเอาออกให้หมดนะคะ ถ้ามีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาช่วยได้จะดีมาก คราบตะไคร่ราดำปลิวกระจุยกระจายหมดค่ะ ขั้นตอนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้การยึดเกาะระหว่างกันซึมกับพื้นผิวคอนกรีตเดิมยึดติดกันได้ดีขึ้น เรียกได้ว่าเตรียมพื้นผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่มีการเตรียมพื้นผิวใดๆ แล้วทากันซึมลงไปเลย อันนั้นห้ามทำนะคะ ไม่เช่นนั้นเราจะเสียตังค์ฟรีค่ะ หลังจากนั้นก็ยิง พี ยู Sealant ที่จุดต่อผนังกับพื้นทุกจุดนะคะ บริเวณนี้แหละค่ะ มีโอกาสรั่วซึมสูงมาก จากนั้นดีดเส้นเต้าสูงจากพื้นขึ้นมาประมาณ สิบเซนติเมตรนะคะ เพราะเราจะทาสูงขึ้นมาจากขอบพื้นบริเวณตรงนี้ด้วย เวลาช่างทาก็จะได้กันขอบสวยๆนะคะทำให้งานดูเรียบร้อย จากนั้นผสมน้ำยากันซึมตามสัดส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะคะนำมาทาให้ทั่วพื้นที่ที่ต้องการ โดยบริเวณรอยต่อของผนังและพื้น ควรติดตาข่ายไฟเบอร์เพื่อเพิ่มการยึดเกาะให้แข็งแรงขึ้น หลังจากนั้นก็ทาให้เต็มพื้นที่นะคะ เมื่อทารอบแรกเสร็จก็ปล่อยให้แห้ง และหลังจากนั้นก็ทำการทาชั้นที่สองในแนวตั้งฉากกัน เพียงเท่านี้ก็จะช่วยป้องกันน้ำรั่วซึมเข้าบ้านในช่วงฤดูฝนได้แล้วค่ะ ง่ายไหมคะเพื่อนๆ ใครกำลังมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมเข้าบ้านมาแชร์กันค่ะ